หน้า 170 ต่อตอนที่ 2 อปรภาเค ในกาลอันเป็นส่วนอื่นอีก อันว่าเศรษฐีในพระนครชื่อว่าราชคฤห์ ขอแล้วซึ่งธิดาของเศรษฐีชื่อว่าปุณณะ เพื่อบุตรของตน อันว่าเศรษฐีชื่อว่าปุณณะนั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าข้าพเจ้าจะไม่ให้ดังนี้ เศรษฐีที่ราชคฤห์มาขอบุตรสาวนะครับ อันว่าปุณณะเศรษฐี จงอย่ากระทำอย่างนี้นะ ต่อรองกันนะ อันว่าสมบัติอันท่านผู้อาศัยซึ่งเราทั้งหลาย แล้วจึงอยู่อยู่ตลอดกาลอันมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวได้แล้ว อันว่าปุณณะเศรษฐีจงให้ซึ่งธิดาแก่บุตรของเราดังนี้ อันเศรษฐีในพระนครชื่อว่าราชคฤห์กล่าวแล้ว กล่าวแล้วว่าอันว่าบุตรของท่านนั้นเป็นผู้มีความเห็นผิดย่อมเป็น ก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะ อันว่าธิดาของข้าพเจ้าเว้นจากรัตนะทั้งหลายสามย่อมไม่อาจเพื่ออันเป็นไป ก็คือละทิ้งพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่ได้นะ ของท่านเป็นมิจฉาทิฏฐินะฮะ อันว่าข้าพเจ้าจะไม่ให้นั่นเทียว ซึ่งธิดาแก่บุตรของท่านนั้นดังนี้ ครั้งนั้นอันว่ากุลบุตรทั้งหลายมีเศรษฐีและคหบดีเป็นต้น ผู้มากอ้อนวอนแล้ว ซึ่งเศรษฐีชื่อว่าปุณณะนั้นว่า อันว่าท่านอย่าทำลายแล้ว ซึ่งความคุ้นเคยกับด้วยเศรษฐีในพระนครชื่อว่าราชคฤห์นั้น คืออย่าไปแตะหักนะฮะ อันว่าท่านขอจงให้ซึ่งธิดาแก่บุตรของเศรษฐีนั้นดังนี้ อันว่าเศรษฐีชื่อว่าปุณณะนั้นรับพร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งคำของกุลบุตรทั้งหลายเหล่านั้นได้ให้แล้วซึ่งธิดาในดิถีอันมีพระจันทร์อันเต็มแล้วด้วยอาสาฬหฤกษ์ วันอาสาฬหบูชาหรือเปล่านะ อันว่านางอุตตรานั้น <coughs> ไม่ได้ได้แล้ว ซึ่งอันเข้าไปหาซึ่งภิกษุหรือว่าซึ่งนางภิกษุณีหรือว่าเพื่ออันถวายซึ่งทาน หรือว่าเพื่ออันฟังซึ่งธรรม จำเดิมแต่กาลแห่งตนไปแล้ว สู่ตระกูลแห่งผัว ก็คือแต่งงานไปก็เลยไม่ได้ไปเจอพระพุทธพระธรรมสงฆ์มาเลยครับ เลยไม่ได้ถวายทานเลยนะ ครั้นเมื่อเดือนทั้งหลายที่สามด้วยทั้งกึ่ง 2 เดือนครึ่งป่ะ เป็นไปล่วงแล้ว เป็นไปล่วงวิเศษแล้วอย่างนี้ อันว่านางอุตตรานั้นถามแล้ว ซึ่งหญิงผู้รับใช้ ผู้ยืนอยู่แล้วในที่ใกล้ว่า ในการนี้อันว่าภายในแห่งกาลฝน อันมีประมาณเท่าไหร่ มีกี่พรรษาแล้วนะ เหลือลงแล้วดังนี้ <coughs> อันว่าหญิงผู้รับใช้นั้นกล่าวแล้วว่า ข้าแต่แม่เจ้า อันว่าเดือนด้วยทั้งกึ่ง เหลือลงแล้ว เหลือครึ่งเดือนนะฮะ ดังนี้ อันว่านางอุตตรานั้นส่งไปแล้ว ซึ่งข่าวสารแก่บิดา มีอันให้รู้ว่า อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย ใส่เข้าแล้วซึ่งดิฉัน ในเรือนเป็นที่จองจำ อันมีอย่างนี้เป็นลูกเพราะเหตุไร ก็คือจับฉันมาขังเพราะเหตุไรนะ ก็มาอยู่กับผัวเนี่ย เหมือนถูกขังไว้นะ <coughs> อันว่าอันมารดาและบิดาทั้งหลาย กระทำซึ่งดิฉันให้เป็นผู้มีลักษณะอันโทษขจัดแล้ว แล้วจึงยังบุคคลให้ฟังว่า ว่าเป็นทาสีนะของชนทั้งหลายเหล่าอื่น เป็นกรรมอันประเสริฐย่อมเป็นคำว่าอันมารดาและบิดาทั้งหลายให้ซึ่งดิฉันแต่แก่ตระกูลมีความเห็นผิด อันมีอย่างนี้เป็นรูป เป็นกรรมอันประเสริฐย่อมเป็นหาไม่ได้ ก็คือไม่ใช่กรรมดีเลยนะ อันว่าดิฉันย่อมไม่ได้เพื่ออันกระทำซึ่งขีดในบุญทั้งหลายมีการเห็นซึ่งภิกษุเป็นต้นหนา ขีดบุญอย่างหนึ่งจำเดิมแต่กาลแห่งดิฉันมาแล้ว ดังนี้เป็นเหตุ ครั้งนั้นอันว่าบิดาของนางอุตตรานั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าธิดาของเราเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งทุกข์หนอย่อมเป็นดังนี้ คือพ่อของอุตตรานะ ยังบุคคลให้รู้ทั่วแล้ว ซึ่งความที่แห่งตนเป็นผู้มีใจมิใช่ของแห่งตน ส่งไปแล้วซึ่งพันแห่งกหาปณะทั้งหลาย15หรือ50นั่นเองนะ50 พันก็คือ50,000นะ <coughs> กหาปณะ ด้วยคำว่าอันว่าหญิงคณิกาชื่อว่าสิริมามีอยู่ในพระนครนี้ สิริมามาแล้วฮะอันว่าธิดาของเรากล่าวแล้วว่า อันว่าท่านจงรับเอาซึ่งพันแห่งกหาปณะทุกๆวันดังนี้นำมาแล้วซึ่งนางสิริมานั้นด้วยกหาปณะทั้งหลายเหล่านี้กระทำแล้วให้เป็นผู้บำเรอซึ่งเท้าของสามีจงกระทำซึ่งบุญทั้งหลายเองดังนี้ ก็คือไปจ้างสิริมามาบำเรอสามีนะ เอาว่านางอุตตรานั้น <coughs> ให้เรียกมาแล้วซึ่งนางสิริมากล่าวแล้วว่าดูก่อนหญิงสหายอันว่าท่านรับเอาแล้วซึ่งกหาปณะทั้งหลายเหล่านี้ จงบำเรอซึ่งสหายของท่านตลอดเดือนด้วยทั้งกึ่งนี้ครึ่งเดือนเนี่ยนะดังนี้อันว่านางสิริมานั้นรับพร้อมเฉพาะแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้อันว่านางอุตตรานั้นพาเอาแล้วซึ่งนางสิริมานั้นไปแล้วสู่สำนักของสามี ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าเหตุนี้อะไรดังนี้อันสามีนั้นเห็นแล้วซึ่งนางสิริมากล่าวแล้วว่าข้าแต่นายอันว่าหญิงสหายของดิฉันจงบำเรอซึ่งท่านตลอดเดือนด้วยทั้งกึ่งนี้ครึ่งเดือนนี้ให้บำเรอสามีนะฮะ ส่วนว่าอันว่าดิฉันเป็นผู้ใคร่เพื่ออันถวายซึ่งทานด้วยนั่นเทียวเป็นผู้ใคร่เพื่ออันฟังซึ่งธรรมด้วยตลอดเดือนด้วยทั้งกึ่งนี้ย่อมเป็นดังนี้ก็คือตลอดครึ่งเดือนเนี่ยอยากไปฟังธรรมแล้วก็ถวายอาหารด้วย อันว่าสามีนั้นเห็นแล้วซึ่งหญิงผู้มีรูปงามนั้นผู้มีความรักอันเกิดขึ้นแล้วรับพร้อมเฉพาะแล้วว่าอันว่าดีละดังนี้โอเคนะครับ แม้อันว่านางอุตตราแลนิมนต์แล้วซึ่งหมู่แห่งภิกษุผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขกราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าภิกษาอันพระองค์ไม่เสด็จไปแล้วในที่อื่นพึงรับในเรือนนี้นั่นเทียวตลอดเดือนด้วยทั้งกึ่งนี้ดังนี้รับแล้วซึ่งปฏิญญาของพระศาสดาผู้มีใจอันยินดีแล้วว่าอันว่าวันมหาปวารณาย่อมมีเพียงใดเอาออกพรรษานะอันว่าเราจะได้เพื่ออันบำรุงซึ่งพระศาสดาด้วยเพื่ออันฟังซึ่งธรรมด้วยเพียงนั้นจำเดิมแต่วันนี้ในการนี้ดังนี้ย่อมเที่ยวจัดแจงอยู่ซึ่งกิจทั้งปวงทั้งหลายในโรงครัวใหญ่ด้วยคำว่าอันว่าท่านทั้งหลายจงต้มซึ่งข้าวต้มอย่างนี้อันว่าท่านทั้งหลายจงทอดซึ่งขนมทั้งหลายอย่างนี้ดังนี้ครั้งนั้นอันว่าสามีของนางอุตตรานั้นคิดแล้วว่าอันว่าวันพรุ่งจะเป็นวันมหา จักเป็นวันปรวนาจักเป็นดังนี้เป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อโรงครัวใหญ่เป็นยืนอยู่แล้วที่ช่องเป็นที่ดื่มกินซึ่งลมคือช่องหน้าต่าง นะที่ช่องหน้าต่าง <coughs> แลดูแล้วแลดูอยู่ คือที่หน้าต่างนะ แลดูอยู่ ด้วยอันคิดว่าอันว่าหญิงผู้เป็นอันธพาลนั้นย่อมเที่ยวกระทำอยู่ซึ่งอะไรหนอแลดังนี้เห็นแล้วซึ่งธิดาของเศรษฐีนั้นผู้เศร้าหมองแล้วด้วยเหงื่อผู้เกลื่อนกลนแล้วด้วยเถ้าผู้เปื้อนแล้วด้วยถ่านเพลิงและเขม่าผู้เที่ยวจัดแจงอยู่เหมือนอย่างนั้นคิดแล้วว่าโออันว่าหญิงผู้อันธพาลย่อมไม่เสวยซึ่งสมบัติอันประกอบแล้วด้วยสิรินี้ในฐานะอันมีอย่างนี้เป็นลูกผู้มีจิตอันยินดีแล้วว่าอันว่าเราจะบำรุงซึ่ง สมณะผู้ล้นทั้งหลายดังนี้ก็คือมาเหน็ดเหนื่อยเพื่อมาทำอาหารเลี้ยงพระทางที่จะไปอยู่สุขสบายอะไรอย่างนี้นะครับ ย่อมเที่ยวไปดังนี้หัวเราะแล้วไปปราดแล้วครั้นเมื่อบุตรแห่งเศรษฐีนั้นไปปราดแล้วคำว่านางสิริมาผู้ยืนอยู่แล้วในที่ใกล้แห่งบุตรของเศรษฐีนั้นคิดแล้วว่าอันว่าบุตรของเศรษฐีนั่นแลดูแล้วซึ่งอะไรหนอแลหัวเราะแล้วดังนี้ แลดูอยู่อ๋อ คือสามีที่เป็นเศรษฐีเนี่ยมาแอบดู อุตรานะครับแล้วนางสิริมาก็ เป็นหญิงบำเรอก็เลยหัวเราะว่าดูอะไรอยู่นะครับ โดยช่อง แลดูอยู่โดยช่องเป็นที่ดื่มกินซึ่งลมโดยช่องหน้าต่างนะ นั้นนั่นเทียวเห็นแล้วซึ่งนางอุตราคิดแล้วว่าอันบุตรของเศรษฐีนี้ แลดูแล้วซึ่งหญิงนี้หัวเราะแล้วอันว่าความเชยชิดกับด้วยหญิงนั่นแห่งบุตรของเศรษฐีนี้มีอยู่แน่แท้ดังนี้ได้ยินว่าอันว่านางสิริมานั้นเป็นหญิงผู้มีในภายนอกเป็น แม้อยู่ในเรือนนี้ตลอดเดือนด้วยทั้งกึ่งเสวยอยู่ซึ่งสมบัตินั้นไม่รู้แล้วซึ่งความที่แห่งตนเป็นหญิงผู้มีในภายนอกได้กระทำแล้วซึ่งความสำคัญว่าอันว่าเราเป็นเจ้าของแห่งเรือนย่อมเป็นดังนี้เอาเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็น เจ้าของบ้านไปเลยนะครับ เป็นเจ้าของสามีไปเลยอันว่านางสิริมานั้นผูกแล้วซึ่งความอาฆาตในนางอุตราคิดแล้วว่าอันว่าเราจะยังทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่นางอุตรานั้นดังนี้ ลงแล้วจากปราสาทเข้าไปแล้วสู่โรงครัวใหญ่ถือเอาแล้วซึ่งเนยใสอันเดือดพล่านแล้วในที่เป็นที่ทอดซึ่งขนมด้วยทัพพีเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อนางอุตราเป็นได้ดำเนินไปแล้วก็เกิดไปหานะฮะ คำว่านางอุตราเห็นแล้วซึ่งนางสิริมานั้นผู้มาอยู่คิดแล้วว่าอันว่าอุปการะใหญ่อันหญิงสหายของเรากระทำแล้วแก่เราก็คือ โอ้โห อุปการะแก่เราว่าไป บำเรอสามีนะฮะเราจะได้มีเวลามา ใส่บาตรฟังธรรม อันว่าจักรวาลเป็นของแคบยิ่งย่อมเป็นอันว่าพรหมโลกเป็นของต่ำยิ่งย่อมเป็นส่วนว่าอันว่าคุณของหญิงสหายของเราเทียวเป็นคุณใหญ่ย่อมเป็นโอ้โหคุณจากพรหมโลกคุณจากจักรวาล ก็แคบกว่าหญิงสหายเนี่ย มีคุณใหญ่กว่าประมาณนี้ครับ เพราะว่าอันว่าเราอาศัยแล้วซึ่งหญิงสหายนั่นได้แล้วเพื่ออันถวายซึ่งทานด้วย เพื่ออันฟังซึ่งธรรมด้วย ถ้าว่าอันว่าความโกรธแห่งเรามีอยู่ในเบื้องบนแห่งหญิงสหายนั้นไซร้ อันว่าเนยใสนี้จงลวกซึ่งเรา ถ้าว่าอันว่าความโกรธย่อมไม่มีไซร้ อันว่าเนยใสจงอย่าลวกดังนี้ แผ่ไปแล้วสู่นางสิริมานั้นด้วยเมตตา อันว่าเนยใสอันเดือดพล่านแล้ว อันนางสิริมานั้นลดทั่วแล้ว บนกระหม่อมของนางอุตตรานั้น เป็นราวกับว่าน้ำอันเย็นได้เป็นแล้ว ครั้งนั้นอันว่านางทาสีทั้งหลายของนางอุตตราเห็นแล้ว ซึ่งนางสิริมานั้น ผู้คิดว่าอันว่าเนยใสนี้จักเป็นของเย็นจักเป็นดังนี้ แล้วจึงยังทัพพีให้เต็มอีก แล้วจึงถือเอา แล้วจึงมาอยู่คุกคามพร้อมอยู่ว่า แน่หญิงผู้อันบุคคลแนะนำแล้วได้โดยยาก อันว่าท่านจงหลีกไป อันว่าท่านเป็นผู้สมควรเพื่ออันลดทั่ว ซึ่งเนยใสอันเดือดพล่านแล้ว ในเบื้องบนแห่งแม่เจ้าของเราทั้งหลายย่อมเป็นหาไม่ได้ เจ้าเป็นผู้ไม่สมควรนะเพื่ออันลดนะ ลุกขึ้นแล้วข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยโบยแล้วด้วยมือทั้งหลายด้วยด้วยเท้าทั้งหลายด้วยยังนางสิริมานั้นให้ล้มลงแล้วบนภาคพื้น มีคนมาช่วยนะครับ เพื่อมาโบย นางสิริมาเอาว่านางอุตตราไม่ได้อาจแล้วเพื่ออันห้าม ซึ่งนางทาสีทั้งหลายเหล่านั้นนางทาสีมาทำร้าย นางสิริมาแทนนะ <coughs> ครั้งนั้นอันว่านางอุตตราห้ามแล้ว ซึ่งนางทาสีทั้งหลายทั้งปวง ผู้ยืนอยู่แล้วในเบื้องบนแห่งนางสิริมานั้น ถามแล้วว่าอันว่ากรรมอันหนักอันมีอย่างนี้เป็นลูกอันท่านกระทำแล้วเพื่ออะไรดังนี้กล่าวสอนแล้วซึ่งนางสิริมายังนางสิริมาให้อาบแล้วด้วยน้ำอันอุ่นทาแล้วด้วยน้ำมันอันบุคคลพึงหุงสิ้น100 ครั้ง ในขณะนั้นอันว่านางสิริมานั้นรู้แล้ว ซึ่งความที่แห่งตนเป็นหญิงผู้มีในภายนอก คิดแล้วว่าอันว่ากรรมอันหนักอันเราผู้ลดทั่วอยู่ ซึ่งเนยใสอันเดือดพล่านแล้วในเบื้องบนแห่งนางอุตตรานี้ ลาดบนหัวอะไรสักอย่าง เพราะเหตุสักว่าการหัวเราะแห่งสามีกระทำแล้ว อันว่านางอุตตรานี้ไม่สั่งบังคับแล้ว ซึ่งนางทาสีทั้งหลายด้วยคำว่าอันว่าเจ้าทั้งหลายจงจับซึ่งนางสิริมานั้นดังนี้ คือไม่สั่งให้จับเนี่ยห้ามแล้วซึ่งนางทาสีทั้งหลายทั้งปวง แม้ในการเป็นที่เบียดเบียน ซึ่งเรา ได้กระทำแล้วซึ่งกิจอันบุคคลพึงกระทำแก่เรานั่นเทียว นะครับ ก็คือไม่สั่งลงโทษ นะครับ นางสิริมานั่นเองนะครับ แม้จะเบียดเบียนเราก็ตามนะครับ ถ้าว่าอันว่าเราจะไม่ยังนางอุตตรานี้ให้อดโทษไซ อันว่าศีรษะของเราพึงแตกโดยส่วนเจ็ดดังนี้ต้องให้เขาอดโทษนะไม่นั้นเดี๋ยว จะแตกเป็นเจ็ดส่วน หมอบลงแล้วณที่ใกล้แห่งเท้าของนางอุตรานั้น กล่าวแล้วว่าข้าแต่แม่เจ้าอันว่าท่านขอจงอดโทษแก่ดิฉันดังนี้อันว่านางอุตรากล่าวแล้วว่าอันว่าฉันเป็นธิดาผู้เป็นไปกับด้วยบิดาเป็นครั้นเมื่อบิดาอดโทษอยู่จะอดโทษดังนี้อันว่านางสิริมากล่าวแล้วว่าข้าแต่แม่เจ้าอันว่าเหตุนั่นจงยกไว้ก็คือพักไว้ก่อนนะอันว่าดิฉันยังเศรษฐีชื่อว่าปุณณะ แม้ผู้เป็นบิดาของท่าน จะให้อดโทษดังนี้อันว่านางอุตรากล่าวแล้วว่าอันว่าเศรษฐีชื่อว่าปุณณะเป็นบิดาผู้ยังฉันให้เกิดในวัฏฏะย่อมเป็นก็คือพ่อนะฮะปุณณะเนี่ยเป็นพ่อของอุตรา แต่ว่าครั้นเมื่อบิดาผู้ยังฉันให้เกิดในวัฏฏะอดโทษอยู่อันว่าฉันจะอดโทษดังนี้ถ้าพ่ออดโทษเราก็อดโทษให้เหมือนกัน อันว่านางสิริมาถามแล้วว่าก็อันว่าใครเป็นบิดาผู้ยังท่านให้เกิดในวัฏฏะย่อมเป็นดังนี้อันว่านางอุตรากล่าวแล้วว่าอุตรานี่มีต่อเต่าสองตัวนะฮะ อันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบิดาผู้ยังฉันให้เกิดในวัฏฏะย่อมเป็นดังนี้พูดถึงพระพุทธเจ้านะว่าเป็นพ่ออันว่านางสิริมากล่าวแล้วว่าอันว่าความคุ้นเคยกับด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นย่อมไม่มีแก่ดิฉันดังนี้อันว่านางอุตรากล่าวแล้วว่าอันว่าฉันจะกระทำ คือจะทำให้คุ้นเคยให้นะอันว่าพระศาสดาทรงพาเอาแล้วซึ่งหมู่แห่งภิกษุจะเสด็จมาในที่นี้ในวันพรุ่งอันว่าท่านถือเอาแล้วซึ่งสักการะอันอันตนได้แล้วอย่างไรมาแล้วในที่นี้นั่นเทียวยังพระศาสดานั้นจงให้ทรงอดโทษดังนี้อันว่านางสิริมานั้นรับพร้อมเฉพาะแล้วว่าข้าแต่แม่เจ้าอันว่าดีละดังนี้ลุกขึ้นแล้วไปแล้วสู่เรือนของตนสั่งบังคับแล้วซึ่งหญิงผู้เป็นบริวารทั้งหลายผู้มี105เป็นประมาณยังบุวัตถุอันบุคคลพึงเคี้ยวทั้งหลายด้วยยังวัตถุทั้งหลายอันเกื้อกูลแก่แกงด้วยอันมีอย่างต่างๆให้ถึงพร้อมแล้วถือเอาแล้วซึ่งสักการะนั้นมาแล้วสู่เรือนของนางอุตราในวันรุ่งขึ้น ไม่อาจอยู่เพื่ออันยังสักการะนั้นให้ตั้งอยู่เฉพาะในบาทของหมู่แห่งภิกษุ ผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขได้ยืนอยู่แล้วอาว่านางอุตราถือเอาแล้ว ซึ่งสักการะนั้นทั้งปวงจัดแจงแล้วอันว่านางสิริมาหมอบลงแล้วณที่ใกล้แห่งพระบาทของพระศาสดากับด้วยบริวารในการอันเป็นที่สุดลงแห่งกิจด้วยพัดอ๋อพอฉันเสร็จก็ไปหมอบลง ตรงพระบาทครับครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วซึ่งนางสิริมานั้นว่าอันว่าความผิดอะไรมีอยู่แก่เธอดังนี้อันว่านางสิริมากราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ ผู้เจริญอันว่ากรรมชื่อนี้อันหม่อมฉันกระทำแล้วในวันวาน ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่าหญิงสหายของหม่อมฉันห้ามแล้วซึ่งนางทาสีทั้งหลายผู้เบียดเบียนอยู่ซึ่งหม่อมฉันได้กระทำแล้วซึ่งอุปการะนั่นเทียวแก่หม่อมฉันก็คือห้ามทาสีไม่ให้ทำร้ายฉันและยังอุปการะอีกนะ อันว่าหม่อมฉันนั้นรู้แล้วซึ่งคุณของหญิงสหายนี้ ยังหญิงสหายนี้ให้อดโทษแล้ว ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ อันว่าหญิงสหายนั่นกล่าวแล้วว่า ครั้นเมื่อพระองค์ทรงอดโทษอยู่ อันว่าฉันจะอดโทษดังนี้ กระหม่อมฉันดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า ดูก่อนอุตตรา ได้ยินว่าอันว่าอย่างนั้นหรือดังนี้ อันว่านางอุตตรากราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้า อันว่าอย่างนั้น อันว่าเนยใสอันเดือดพล่านแล้ว อันหญิงสหายของหม่อมฉันรดทั่วแล้ว บนศีรษะของหม่อมฉันในวันวานดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ อันว่าอะไรอันเธอคิดแล้วดังนี้ ก็คือเธอคิดอะไรอยู่ล่ะ อันว่านางอุตตรากราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าหม่อมฉันคิดแล้วอย่างนี้ว่า อันว่าจักรวาลเป็นของแคบยิ่งย่อมเป็น อันว่าพรหมโลกเป็นของต่ำยิ่งย่อมเป็น อันว่าคุณของหญิงสหายของเรานั่น ของเราเทียวเป็นคุณใหญ่ ย่อมเป็น เพราะว่าอันว่าเราอาศัยแล้ว ซึ่งหญิงสหายนั่นได้แล้ว ซึ่งเพื่ออันถวายซึ่งทานด้วย เพื่ออันฟังซึ่งธรรมด้วย ถ้าว่าอันว่าความโกรธแห่งเรามีอยู่ในเบื้องบน แห่งหญิงสหายนี้ไซร้ อันว่าเนยใสนี้จงลวกซึ่งเรา หากว่าอันว่าความโกรธแห่งเรามีอยู่ในเบื้องบนแห่งหญิงสหายนี้หามิได้ไซร้ อันว่าเนยใสนี้จงอย่าลวกดังนี้ แผ่ไปแล้วสู่นางสิริมานี้ด้วยเมตตาดังนี้ อ๋อ แผ่เมตตาไปนะ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่า ดูก่อนอุตตรา อันว่าดีละ อันว่าดีละ อันว่าอันเธอชนะซึ่งความโกรธอย่างนี้ย่อมควร ก็ชื่อว่าอันว่าบุคคลผู้โกรธ อันบุคคลพึงชนะด้วยการไม่โกรธ อันว่าบุคคลผู้ทั้งด่าทั้งบริภาษ อันบุคคลพึงชนะด้วยการไม่ด่า ด้วยการไม่บริภาษ อันว่าบุคคลผู้มีความตระหนี่กระด้าง อันบุคคลพึงชนะด้วยการให้ซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่แห่งตน อันว่าบุคคลผู้กล่าวเท็จโดยปกติ อันบุคคลพึงชนะด้วยคำอันจริงอย่างนี้ ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อันว่าบุคคลพึงชนะซึ่งบุคคลผู้โกรธด้วยการไม่โกรธ อันว่าบุคคลพึงชนะซึ่งบุคคลผู้ไม่ดีด้วยความดี อันว่าบุคคลพึงชนะซึ่งบุคคลผู้มีความตระหนี่ด้วยการให้ อันว่าบุคคลพึงชนะซึ่งบุคคลผู้กล่าวซึ่งคำอันเหลาะแหละโดยปกติด้วยคำอันจริงดังนี้ อันว่าอรรถว่าก็อันว่าบุคคลผู้โกรธโดยปกติ อันบุคคลเป็นผู้ไม่โกรธเป็นพึงชนะ อันว่าบุคคลผู้ไม่ดีคือว่าผู้ไม่เจริญ อันบุคคลเป็นผู้เจริญเป็นพึงชนะ อันว่าบุคคลผู้มีความตระหนี่คือว่าผู้มีความกระด้าง มีความ เอาใหม่ ผู้มีความตระหนี่กระด้าง อันบุคคลพึงชนะด้วยจิตอันประกอบพร้อมแล้วด้วยการสละ ซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่แห่งตน อันว่าบุคคลผู้กล่าวซึ่งคำอันเหลาะแหละโดยปกติ อันบุคคลพึงชนะด้วยคำอันจริง เพราะเหตุนั้นอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วอย่างนี้ว่า อโกเทนะ ชิเนโกธัง เป สัจเจนาลิ ลิกะวาทินังดังนี้ ดังนี้ แห่งขีดในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ขีดบทว่า อโกเทนะ ดังนี้เป็นต้น จบ ในกาลอันเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา อันว่านางสิริมากับด้วยหญิงทั้งหลายผู้มี 105 เป็นประมาณ ตั้งอยู่เฉพาะแล้วในโสดาปัตติผลดังนี้แล อันว่าเรื่องแห่งอุบาสิกาชื่ออุตตราจบแล้ว